สวัสดีค่ะ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับบทประพันธ์ที่สำคัญในเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ แต่งด้วยคำประพันธ์ ชนิดกาพย์ยานี 11 ค่ะ เนื้อเรื่องของคัมภีร์ฉันทศาสตร์นะคะ ได้กล่าวไว้ทั้งหมด 14 คัมภีร์นะคะ แต่ในที่นี้เราเลือกเฉพาะส่วนสำคัญมา ให้นักเรียนได้ทราบว่าความเป็นหมอควรจะต้องทำยังไง จรรยาบรรณควรจะต้องทำยังไง ในเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ บทแรกนะคะ อันหนึ่งจะกล่าวสอน กายนครมีมากมาย ประเทียบเปรียบในกาย ทุกหญิงชายในโลกา ดวงจิตคือกษัตริย์ ผ่านสมบัติ อันโอลา ข้าศึกคือโรคา เกิดเข็ญฆ่าในกายเรา เปรียบแพทย์คือทหาร อันชำนาญรู้ลำเนา ข้าศึกมา อย่าใจเบา ห้อมล้อมรอบทุกทิศา ให้ดำรง กษัตริย์ไว้ คือดวงใจ ให้เร่งยา อันหนึ่งห้ามอย่าโกธา ข้าศึกมา จะอันตราย บทประพันธ์นี้ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ โดยอุปลักษณ์นะคะ ก็คือมีคำว่าคือนะคะ ดวงจิตกับ ก็คือกษัตริย์นะคะ นี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบ มาดูความหมายค่ะ มันจะถอดความได้ว่าจะสอนแพทย์ว่าร่างกายของ หญิงและชายนะคะ ร่างกายของหญิงและชาย ในโลกนี้เปรียบเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่งนะคะ เปรียบ หัวใจเหมือนกับดวงจิตก็คือเหมือนกับกษัตริย์นะคะ ที่ครองราชย์ในเมืองนั้นนะคะ เปรียบเมืองเหมือนร่างกายนะเปรียบ โรคภัยก็คือข้าศึกที่เข้ามาโจมตีนะเข่นฆ่าร่างกายเรานะคะ เปรียบแพทย์นะคะ เปรียบก็คือทหารนะคะที่คอย ที่มีความชำนาญนะคะที่มีภูรู้ภูมิประเทศนะคะนี่คือลักษณะของทหาร เปรียบแพทย์ก็คือทหารนะชำนาญมีความรู้มากมีความทหารมีความรู้ทางด้านภูมิประเทศนะคะส่วนแพทย์ก็มีความชำนาญทางด้านการรักษานะคะที่ป้องกันบ้านเมืองหรือป้องกันร่างกายของเรานะคะ การรักษานะคะก็คือรักษาหัวใจเปรียบได้กับการรักษากษัตริย์ของเมืองไว้แพทย์ต้องใจเย็นๆรักษาอย่างมีสติไม่โกรธเพราะอาจเกิดอันตรายได้นะคะนี่คือลักษณะของการ บทต่อไปนะคะ ปิตัง คือวังหน้า เร่งรักษาเขม็นไม้ อาหารอยู่ในกาย คือเสบียง เลี้ยงโยธา หนทางทั้งสามแห่ง เร่งจัดแจง อยู่รักษา ห้ามอย่าให้ ข้าศึกมา ปิดทางได้ จะเสียที อันหนึ่งเล่ามีคำโจทย์ กล่าวยกโทษแพทย์อันมี ปรีชา รู้คัมภีร์ เหตุฉันใด แกมิฟัง บทนี้ได้แปลความหมายไว้ว่า น้ำดี ปิตังคือวังหน้านะคะก็คือน้ำดีนะคะปิตังก็คือน้ำดีที่อยู่ในตับค่ะนะทำหน้าที่น้ำดีนะคะย่อยอาหาร เปรียบเหมือนกับอะไรคะเปรียบเหมือนกับวังหน้าต้องดูแลรักษาให้ดี นะคะวังหน้าต้องดูแลรักษาให้ดีเพราะทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารการย่อยอาหารที่ดีนะคะ คือการที่ดูแล อาหารแล้วก็ย่อยที่ดีก็คือน้ำดีนะคะที่อยู่ในตับเป็นการย่อยอาหารถ้าอาหารโดนไม่ย่อยนะคะทำให้ร่างกายมีปัญหานะคะ อาหารถ้าย่อยดีก็จะไปเลี้ยงร่างกายก็เปรียบเสมือนเสบียงอาหารที่หล่อเลี้ยงทหารในกองทัพนะคะ3อย่างเห็นไหมหนทางทั้ง3แห่ง เร่งจัดแจงรักษาคือดูแลดีๆ3อย่างก็คืออะไรบ้างคะที่กล่าวมาก็คือหัวใจ น้ำดีและอาหารทั้ง3อย่างนี้นะคะทั้ง3อย่างนี้ต้องดูแลให้ดีเพราะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ และถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ดีทำงานไม่ดีร่างกายก็จะมีปัญหานะคะ ต้องรักษาดูแลให้ดี เพื่อเขาเรียกว่าข้าศึก ข้าศึกในที่นี้ความหมายนะคะ ข้าศึกมาก็คืออะไรคะ เชื้อโรคนะคะ ความหมายของเขา เชื้อโรคจะทำลายนะ ทำลายเพราะจะพลาดโอกาสในการรักษา อีกอย่างบางครั้งแพทย์ที่มีความชำนาญ แพทย์ที่มีความชำนาญที่เขากล่าวไว้นะ ก็ไม่อาจสามารถแก้ไขรักษาโรคให้หายได้ ถ้ามันมา เขาเรียกว่าอะไรอะคะ แพทย์การที่เป็นลักษณะของไข้หรือว่าข้าศึกนะคะ เชื้อโรคที่เข้าร่างกาย ไม่ว่าแพทย์จะเก่งมากขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าร่างกายเชื้อโรคเข้ามามากเกินไป แพทย์ที่เก่งก็ไม่สามารถรักษาได้ ดังนั้นต้องดูแล3อย่างให้ดีก็คือ หัวใจ น้ำดี และอาหารค่ะ
บทประพันธ์ต่อไปนะคะ คำเฉลยแก่ปุจฉา รู้รักษาก็จริงจัง ด้วยโรคเหลือกำลัง จึงมีฟังในกายา เมื่ออ่อนรักษาได้ แก่แล้วไส ยากหนักหนา ไข้นั้น อุปมา เหมือนเพลิงป่า ไม่ลุกลาม เป็นแพทย์พึงสำคัญ โอกาสนั้น มีอยู่ซ้ำ เคราะห์ร้ายขัดโชคนาม บางทีรู้ เกินรู้ไป
บทประพันธ์ในบทนี้นะคะ แปลได้ว่า ปุจฉาก็คือคำถามนะคะ คำถามที่ตอบได้ว่า ถึงมีความรู้ความสามารถในการรักษา คือรู้รักษาก็จริงก็หมายความว่ามีความรู้ความสามารถในการรักษา แต่ โรคถึงขั้นรุนแรงเกินรักษา เกินมากมายอะโรคมันเยอะมากนะคะ แล้วเมื่อเริ่มมีอาการของโรคจะรักษาง่ายกว่าเมื่อเป็นมากแล้ว เพราะโรคร้ายเปรียบเหมือนไฟป่าที่ลุกลาม ถ้ารุนแรงแล้วดับยากนะคะ แพทย์ควรจำไว้3อย่างนะ โอกาสนี้จำไว้3นะ ก็คือ 1 คิดว่ารู้วิธีรักษาแต่โรคร้ายเกินไป นี่คือวิธีที่1นะคะ ความหมายของบทประพันธ์นี้
ต่อไปค่ะ บางทีรู้มิทัน ด้วยโรคนั้น ใช่วิสัย ตนบ่รู้ทิฐิใจ ถือว่ารู้ คืนกระทำ จบเรื่องที่ตนรู้ โลกนั้นสู้ว่าแรงกรรม ไม่สิ้นสงสัยธรรม สุดมือมวย น่าเสียดาย บางที ก็มีชัย แต่อย่าให้ โรคนั้นหาย ท่านกล่าวอภิปราย ว่าชอบโรคนั้นเป็นดี มาดูความหมายในบทนี้นะคะ ข้อที่2ของแพทย์ที่ควรรู้ก็คือ แพทย์ไม่มีความรู้การรักษาโรคนั้น แต่ทำการรักษาก็คือไม่มีความรู้แต่พยายามที่จะรักษา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในข้อที่1เมื่อกี้ก็บอกว่า รู้รักษาแต่โรคมันรุนแรงเกินไป ส่วนข้อที่2ที่เราบอกก็คือแพทย์ไม่มีความรู้เรื่องนี้เรื่องโรคนี้แต่ก็ยังดันทุรังรักษานะคะ ในข้อที่3ค่ะ ไม่มีความรู้ในการรักษาโรคนั้นๆ แต่ฝืนรักษาคนไข้ เมื่อรักษาจนสุดฝีมือแล้วไม่หายนะคะ แล้วเมื่อไม่หายนะคะ ก็เป็นไงล่ะ ก็ไปโทษว่าเกิดจากแรงกรรมการทำกรรมนะคะที่ผ่านมา ผลที่มันไม่หายเพราะอะไรเนี่ยค่ะ นี่คือแพทย์ที่ไม่ควรทำนะ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย แต่บางครั้งบังเอิญรักษาให้หายได้ก็เพราะยา ก็กล่าวอ้างว่าตนมีความรู้ในการรักษาโรคนั้นเป็นอย่างดี อันนี้นี่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าแพทย์ ข้อที่3นี้แพทย์คือไม่มีความรู้ แต่รักษาหายเอาความดีความชอบตัวเองไป ผลออกมาคือถ้าเป็นคนใหม่ที่มีคนไข้ที่เป็นคนใหม่นะคะ แล้วเรารักษาแบบเดิม เกิดร้ายแรงกว่าเดิม อันนี้มีผลต่อคนไข้ใหม่ด้วยนะคะ บทต่อไปค่ะ ผู้ใดใครทำชอบตามระบอบพระบาลี กุศลผลจะมี อันเอกนับเบื้องหน้าไป เรียนรู้ให้แจ้งกระจัด เป็นโรคชัดอย่าสงสัย เร่งยากระนำไป อย่าถือใจ ว่าลองยา จะหนี หนีแต่ไกล ต่อจวนใกล้ จะมรณา จึงหนีแพทย์นั้นนา ว่ามิรู้ในท่าทาง บทนี้นะคะ ได้บอกว่าแพทย์คนใดที่ประพฤติได้ถูกต้องตาม ในทางหลักพระพุทธศาสนาคือระบอบพระบาลีนะคะทำไมเป็นระบอบพระบาลีก็คือในศาสนาก็จะมีคำบาลีสันสกฤตนะคะ ในอนาคตจะได้ผลจากการกระทำนั้นเห็นไหมกุศลผลจะมีความหมายนะคะ แพทย์ควรเรียนรู้ให้รู้จริงว่าเป็นโรคอะไรแล้วให้ยาให้ถูกโรคนะคะก็คือโรคชัดอย่าสงสัย แล้วก็เมื่อรู้ว่าโรคนั้นเป็นโรคชนิดใดก็ทำอะไรคะให้ยา เป็นแพทย์ต้องรู้จริงนะคะแล้วก็ ยาอย่าใช้วิธีลองยานะอย่าถือว่าลองยาคืออะไรก็คือ อาจทดลองว่าโรคนี้ใช้ยานี้หรือเปล่านะผลออกมามันจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วอาจจะผลอาจจะแย่มากกว่าเดิมด้วยนะคะถ้าไม่มีความรู้ทำอะไรล่ะควรที่จะปฏิเสธการรักษา เห็นไหมจะหนีแต่ไกลความหมายนะคะก็คือถ้าไม่มั่นใจหรือว่าเรารักษา ไม่หายนะคะ ก็ปฏิเสธเลย อย่าลองรักษาจนคนไข้อาการหนักนี่แพทย์ควรไม่ทำไม่ควรทำนะคะ ไม่รู้ก็บอกว่าไม่สามารถที่จะรักษาได้อย่าทดลองจนคนไข้มีอาการมากเกินไปนะคะ ใกล้ อาการยังไงล่ะใกล้ตายจึงทิ้งการรักษาถือว่าไม่ถูกต้องก็คือจึงหนีแพทย์นั้นหนาว่าไม่รู้ในท่าทางก็คือ เวลาใกล้ตายแล้วอ๋อแล้วเพิ่งมาบอกว่าไม่สามารถรักษาได้นี่คือสิ่งที่แพทย์ไม่ควรทำนะคะ
ค่ะจากบทประพันธ์ที่ได้ อ่านให้นักเรียนได้ฟังนะคะ ในที่นี้คัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทย์ศาสตร์สงเคราะห์เป็นถึงการบอกลักษณะของแพทย์วิธีการรักษา สิ่งที่จรรยาบรรณที่แพทย์ควรทำนะคะ สิ่งที่ควรทำทำให้เกิดประโยชน์นะคะเดี๋ยวในคาบต่อไปเราจะเรียนบทประพันธ์เพิ่ม วันนี้ มีนำเสนอได้แค่นี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคาบต่อไป